สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สั่งซื้อของมาครับพี่น้อง สั่งซื้อของใน Lazada มา เป็นขาตั้งกล้องพี่น้อง ใส่กล้องมา อย่างดีเลย ผมฉีกไว้เลยล่ะพี่น้อง ฉีกไว้ละ ฉีกเบิ่งกล่องมัน มาลุ้นกันว่ามันมีของแถมหยังมานำเนี่ย นะครับ กล่องก็สิเป็นอย่างนี้ ราคา100กว่าบาทครับ 103 บาท บางคนก็แพง บางร้านก็สิแพงกว่านี้นะพี่น้อง เพราะว่าผมเลือกหาร้านที่ว่าขายถูกๆ แต่เก่าก็ว่าสิบ่รีวิว แต่ว่ามันถูกอะนะพี่น้อง มันถูกก็เลยอยากให้พี่น้องได้ใช้นำนะครับ มาลุ้นกัน อันนี้ตัวหนีบโทรศัพท์ตัวนี้ นี่ยังไง โอ้ สแตนเลสอย่างดีพี่น้อง เป็นโล่หรือสแตนเลส เป็นโล่ เป็นโล่พี่น้อง โล่เนาะ โล่มันสิเบา เบากว่าสแตนเลส แต่ว่าสแตนเลสมันก็สิแข็ง โล่มันก็สิอ่อน แต่ว่าใช้งานก็บ่ได้ใช้งานหนักดอกพี่น้อง แค่เราตั้งกล้องไว้แล้วก็ นี่ เป็นขาตัวปรับ ตัวปรับกล้องพี่น้อง ตัวนี้ ปรับกล้อง ปรับเอียงซ้ายเอียงขวาตัวนี้ หมุน ตัวนี้ก็หมุน มีตัวล็อก นี่ครับ นี่ก็มีหม่องปรับเบิดเลยพี่น้อง อันนี้ก็ขามันพี่น้อง ถ้าสิยืดเฮาก็ปลด นี่ออก ยืด ก็ยืดได้ยาวเติบอยู่เนี่ยพี่น้อง ประมาณเกือบเมตรพุ้นล่ะพี่น้องเนี่ย เมตรหนึ่งพุ้นล่ะ ความสูงนี่ ก็ถือว่าสูงเติบอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมจะลองตั้งข้างๆให้พี่น้องได้เบิ่งว่ามันสูงขนาดใด สิลองตั้งข้างๆให้เบิ่ง เพราะว่านี่ผมก็นั่งอยู่เก้าอี้ พี่น้องสิอ่านภาพออกนะว่ามันสูงประมาณเท่าใด สูงพอดี พอดี พอดีถึงเอิกพอดีพี่น้อง ก็ถือว่าสูงเติบอยู่ นั่งอยู่ในเก้าอี้พอดี ถ้าเรานั่งเก้าอี้ถ่ายวิดีโอนี่มันพอดีเลย มันบ่สูงบ่ต่ำครับพี่น้อง พอดีเลย พอดีงาม เวลาเรากางขาออก เราก็ลูบนี่ลง ลูบ ข้างขานี่ พอดีพี่น้องส่ำนี้ สูงหลายก็เวลานั่งเก้าอี้ถ่ายก็ถ่ายยาก มันจะได้หดขาเข้า นี่พอดี ราคา 103 บาทพี่น้อง โอ้ คุ้มค่าขนาดเลย แต่ว่าบางร้านเขาเจ้าก็ขายแพงกว่านี้นะพี่น้อง ต้องหาร้านที่เขาเจ้าขายถูกๆ นะ แล้วแต่นะ แล้วแต่ดวงพี่น้องหาเอา นี่ถือว่าคุ้มอยู่ เพราะว่ามันปรับได้ทุกอย่างนะพี่น้อง นี่ ตรงนี้ก็ปรับได้ ตรงข้อมันก็ปรับได้ ตรงนี้ก็ปรับได้ ตรงนี้ก็ปรับได้ ตัวนี้ก็ตัวเสริม ตัวใส่โทรศัพท์ตัวนี้ ใส่โทรศัพท์ นี่ทำนี้เลยพี่น้อง เป็นลักษณะนี้พี่น้อง แมวแบบถือแบบไม้เซลฟี่ก็ได้เลยพี่น้อง ถือแบบนี้ก็ได้ ถือแบบไม้เซลฟี่ก็ได้ จับแบบนี้ถือไปเลย จับแบบนี้ก็ได้ เอา มื้อนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ มารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งว่าราคาถูก คุ้มค่า คุ้มราคาพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ